สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่นะ รักในการ ออกแบบและก็การ ประกอบงานฝีมือการทำตู้ลำโพง ไม่ว่าจะเป็น DIY หรือเป็นอาชีพ ก็แล้วแต่นะครับ และสุดท้ายก็สวัสดีFC นะครับ FC โมซาวเทคที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับของFC ของเรานะครับ บอกว่าอยากจะได้แบบตัดไม้นะครับ อยากจะได้แบบตัดไม้ของตู้ ซับเบส เอฟฮอนนะครับ เอฟฮอน ผมก็ได้นำเอา มาออกแบบตู้ เอฟฮอน ในสไตล์ของเรานะครับ อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างหรือใกล้เคียงกับ เอฟฮอน ที่เขาใช้อยู่ทั่วไป ลักษณะของตู้ เอฟฮอน เนี่ย ที่เห็นอยู่ในใช้ในประเทศไทยตอนนี้มันมีอยู่3รูปแบบนะครับ3รูปแบบด้วยกันนะครับ เราจะดูที่มุมหักด้านบนนะครับ มุม องศาสำหรับใส่แผ่นลำโพงด้านบน บางคนก็จะทำเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ บางคนก็จะช่องที่พอร์ตลมนะครับ บางทีจะมีมุมหักนะครับเป็นสามเหลี่ยม นะครับ แล้วก็ บางทีก็จะมีหน้าตรงมาประมาณ10เซนนะครับบางสูตรนะครับ ส่วนสูตรนี้จะเป็นสูตรสามเหลี่ยมเลยนะครับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเลย ทีนี้เรามาดูแนวทิศทางของเสียงเขามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับทิศทางของเสียงเขาก็คือจะมีเสียง ที่เป็นโลเลยจริงๆ 25-50 เฮิรตซ์นี่เสียงดัมเนี่ยมันจะออกด้านบน ส่วนเสียงที่เป็นเบสสายหรือเสียงที่มันต่ำขึ้นมา สูงขึ้นมาหน่อยจะออกพอร์ตลมด้านล่าง จะสังเกตเห็น ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันจะมีปริมาตรเท่าๆกันนะครับเท่าๆกัน แต่ด้านบนจะรีดเสียงจะรีดพอร์ตลมให้เล็กลง เพื่อจะรีดเสียงให้มันแน่นขึ้นนะครับหนักแน่นขึ้นนะครับลำโพงตู้นี้ ถึงจะมีความเขาเรียกว่าอะไรหนักหน่วงนะครับมีเสียงที่หนักหน่วงหนึบนะครับแน่นหนึบนะครับบางคนบอกเอ้ยเสียงมันไม่ค่อยพุ่งเลย แต่เสียงมันจะให้ความแน่นแน่นหนึบนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นมิตินะครับมิติของเขานะครับขนาดแต่ละช่วง นะครับ ผมจะหมุนให้ดูไปช้าๆแล้วก็ย้อนกลับไปย้อนกลับมาเพื่อนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับ การนำมาตัดไม้นะครับนำมาตัดไม้ จึง ให้ทุกท่านได้เห็นเป็น มิติ ต่างๆความกว้างความยาวของไม้แต่ละแผ่นนะครับ ท่านก็สงสัยตรงไหนท่านก็หมุนดูนะครับหมุนดูช้าๆผมพยายามใส่สีให้มันเห็นชัดเจนนะครับ หมุนดูช้าๆแล้วก็ stop ไว้นะครับ ดูว่าตรงไหนมันยาวเท่าไหร่มันกว้างเท่าไหร่ที่จะตัดมาใส่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นแผ่นที่รองลำโพงเนี่ยแผ่นที่ใส่ลำโพงเนี่ยนะครับเห็นไหม763นะครับ ก็จะแบ่งอีกช่วงหนึ่งนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับแต่แบ่งสำหรับเจาะ port ลำโพงเนี่ยเจาะลำโพงเนี่ย ก็คือ52เซนนะครับ520เห็นไหมครับ port ที่เป็น จุดลาดเอียง270นะครับแผ่น270อย่างนี้นะครับส่วน ไม้ตั้งที่ตัวรองนะครับก็370นะครับลึกเข้าไปนะครับเกือบถึงดอกลำโพงเลยนะครับเกือบถึงดอกลำโพง ลักษณะการใส่ดอกลำโพงจะใส่เข้ามาจากด้านหลังนะครับจะใส่เข้ามาจากด้านหลังนะครับความสูงนะครับความสูง จากพื้นไปหาแผ่นบนคือ560นะครับ ตู้นี้มีความสูง700นะครับ70เซนนะครับ ความลึก 1,000 นะครับจะมีความสูง อาจจะสูงกว่าอเมเจอร์เล็กน้อยนะครับอาจจะมีความสูงกว่าตู้อเมเจอร์นะครับ เพราะว่าเราจะเน้น port ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ คือบางคนเขาบอกว่า ตู้ที่มันลึกๆแคบๆเนี่ย เสียงมันออกหนักหน่วงนะครับแต่ว่าเสียงประเภท เสียงที่มันเป็นเบสนะครับที่มันเป็นวูฟเฟอร์ นะครับ มันไม่ออกมันออกแต่ sub บางคนบอกว่ามันออกแต่ซับวูฟเฟอร์มันไม่ออกวูฟเฟอร์นี่คือเสียงที่มันลอยๆขึ้นมาประเภทเบสสายนะครับ บางคนบอกอุ้ยเบสสายไม่ค่อยออกเลยท่าน แล้วก็ ถ้าอยากให้มันออกนะครับก็คือ เพิ่มองศาความลาดเอียงของแผ่นใส่ดอกให้มันเปิดองศามากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราหันองศาให้มันขนานกับ กระแทกพื้นมากๆเนี่ยเสียง sub มันจะออกเยอะกว่าถ้าจะเปิดให้วูฟเฟอร์มันออกต้องเปิดให้มันเฉียงขึ้น อย่างนี้นะครับลักษณะของแนวเสียง <coughs> ของตู้ เอฟฮอร์น นะครับทีนี้เรามาดู แบบแผ่นตัดไม้นะครับ ตู้ตัวนี้นะครับจะใช้ไม้ทั้งหมด แผ่นครึ่งนะครับต่อดอก ท่านที่ถามมาว่า 2 ตู้ 1 คู่ใช้ไม้กี่แผ่นก็คือตอบได้เลยว่าใช้ไม้ 3 แผ่นนะครับใช้ไม้ 3 แผ่นนะครับสำหรับตู้ 70 1000 นะครับตู้ 70 1 เมตรสูง 70 ลึก 1 เมตรนะครับตู้ตัวนี้จะยาวหน่อยนะครับจะยาวหน่อยเพราะว่า ตู้ เอฟฮอร์น เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเสียงที่ แน่นหนึบนะครับ แน่นหนึบเนี่ยคืออึกระทึกอยู่พื้นหน้าเวทีนะครับ แน่นหนึบสำหรับคนที่ชอบแนว แข็งพุ่งเนี่ยก็คือ BV กับเทอร์โบใช่ไหมครับแต่ถ้าเสียง หนักแน่น แน่นหนึบเนี่ยก็คือนี่ เอฟฮอร์น นะครับบางคนก็จะเป็นสาวก เอฟฮอร์น นะครับเพราะว่า เอฟฮอร์น เนี่ยจะให้เสียงแน่นนะครับ เสียงแน่นแล้วก็คือว่ากันว่าเป็นตู้แบบ bandpass เนี่ยนะครับมันจะมีเสียงออกทั้งหลังออกทั้งหลังดอกออกทั้งหน้าดอกนะครับหลังดอกจะถูกรีดออกจากด้านบนหน้าดอกจะพุ่งออกข้างล่างนะครับเป็นตู้ลักษณะตู้ bandpass เนี่ย เขาจะเป็นตู้ที่ save นะครับ save ดอกได้มากกว่าตู้แบบปิดนะครับแล้วก็ ไม่เปลืองดอกว่างั้นเถอะไม่เปลืองดอกแต่ให้เสียงแน่น เป็นตู้ bandpass นะครับกึ่งเปิดกึ่งปิดนะครับที่ให้เสียงแน่น นะครับเป็นที่ถูกใจของหลายๆคนนะครับเป็นที่ถูกใจของหลายๆคน เอฟฮอนก็จึงเป็น แฟนนะครับเป็นแฟนของคนที่ชอบเสียงประเภทนี้ในแนวนี้นะครับหลายๆคนก็ ต้องการใช้ เอฟฮอน นะครับ แต่ด้วยความที่เขา สิ้นเปลืองไม้นะครับมวลไม้มากกว่านะครับเนื่องจากเขาลึกนะครับ ตู้ประเภทนี้จะแพงกว่านะครับจะแพงกว่าแต่พูดถึงในการประหยัดดอกลำโพงนะครับ ให้ความปลอดภัยกับดอกลำโพงตัวนี้จะดีกว่านะครับตัวนี้จะดีกว่าในด้านความปลอดภัยของดอกนะครับไม่สิ้นเปลืองดอกนะครับตู้ bandpass เนี่ยแต่ให้เสียงที่ หนักแน่นนะครับ เหมือนกับประเภทออเดอร์นะครับออเดอร์9ออเดอร์8ออเดอร์6อะไรประมาณนี้ นะครับพวกนี้จะไม่เปลืองดอกนะครับ ถ้าเราจับมาเรียงกันนะครับ8ดอกนี่ก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดู8ใบ นะครับ8ใบเห็นไหมครับ แต่แนวนี้นะครับแนวนี้ ยังไม่ได้ มีใครเอาไปทำ ตู้แฝดนะครับตู้แฝดในแนวนอนเนี่ยยังไม่มีใครทำเดี๋ยวผมจะลองออกแบบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเมื่อเรามาตั้ง สำหรับคนเล่น8x8 นะครับข้างละ8ดอกนะครับ16ดอกเนี่ยก็กำลังสวยนะครับสำหรับเวทีกลางนะครับเวทีกลาง ขอเน้นว่าเวทีกลางเนี่ยจะ ดูแล้วมันสวยดีนะครับ สวยดีแล้วก็เสียงนี่ เอฟฮอนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ หน้าเวทีนี่ วัยรุ่นอกสั่นนะครับ <laughs> พูดถึงวัยรุ่นนี่อกกระเทือนนะครับ เนี่ยนี่คือ เอฟฮอน นะครับ <coughs> เสียงเขาแนวแน่นนะครับ แนวหนักแน่นนะครับ แต่ถ้าชอบเสียงแข็งก็จะเป็นแนวเทอร์โบ BV อย่างเงี้ยนะครับ แต่ เอฟฮอนเนี่ยจะแนวแน่นหนึบนะครับ หน้าเวทีเนี่ยหายห่วงนะครับ แผ่นดินกระเทือนนะครับ แผ่นดินกระเทือนนะข้างละ8 ตู้เนี่ย8คูณ8เนี่ย จะใช้กับเวที 6 เมตร เวที 10 เมตรนะครับ เวที 12 นะครับ ประมาณนี้ประมาณเวที 12 เมตรเนี่ยกำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลย ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ จะเป็นข้างละ 12 หรือ 24 ไปแล้วนะครับ <laughs> ที่เขานิยมกัน เวทีคอนเสิร์ตนะครับอันนี้นะครับท่านก็ไปครอปเอานะครับ ท่านก็ไปครอปเอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็แบบตัดไม้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับผู้ยังไม่ติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับผม